กึบไม่มีลุยวิกตองมีแต่เครื่องเกมเพย์นวลน้องต้องน้ำตาน้องพอต้องเอาตูดออกค่าเล่นเกมอยู่กับกึบนำมันแสบดากนะหรือว่าตาจะทนอยู่กับกึบแสบดากนะหรือว่าตาจะทน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราชัยโสโลครับเรามาหากิจกรรมทำยามว่างในออฟฟิศเราดีกว่า นี่ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันเลยนะเวลาพูดก็เหม็นก็ให้คิดว่ายังไม่ได้แปรงฟันเอาง่ายๆเลยวันนี้นี่เลยตู้น้ำชัยโสโลปกติใครกินกาแฟ
ผมครับ
พี่เด
นี่ไฟสว่างว่ามึงไม่ได้ที่กินกาแฟแล้วไม่ค่อยลงอ่ะ โอนตินชีวิต
ชีวิต
นี่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแป๊บสิยันทีอ่ะนี่เป็นตู้น้ำสวัสดิการออฟฟิศชัยโสโลมีน้ำเครื่องดื่มประมาณนี้ปกติมันจะมีขวดใหญ่ๆอยู่เป็นสัตว์ดุอยู่
ไม่ไม่ใส่ไว้อ่ะ
ง่ายๆเลยพวกเราใครอยากกินอะไรไปหยิบมาเลยจำนวนเท่าไหร่ก็ได้เอาเออเลี้ยงโอกาสสุดท้ายนะ
เอากลับบ้านได้ด้วยปะ
ได้หมดทุกอย่าง
แล้วแต่
ได้หมดเลยเลี้ยง
เฮ้ยฝากยามได้ไหมพี่ฝากยามได้
ได้หมด
โหนี่อะไรวะไก่โหไปทำกินที่บ้าน
ใช่ไม่ใช่
เอาเอาเอาแค่น้ำพอเพื่อน
เดี๋ยวไม่มีใครหยิบเลย
โอ้ยพอแล้ว
ต้มนะพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่กลับไม่นอนเลยไม่ได้จัด
มึงไม่คิดจะเอาอย่างอื่นเหรอ หยิบเลย
ระวังแตก
มันอาจจะมีประเภทน้ำน้อยไปหน่อย แต่ว่าเออเลี้ยงนับหนึ่งถึงสิบจะปิดตู้แล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ต้องเอาแม่มาอีก
สิบ
เอาแล้ว
อ่ะปิดตู้แล้วนะ
ปิดเลย
เอางี้ตรงนี้มันเริ่มมืดแล้วเสียงดังแล้วเข้าไปข้างในดีกว่าไปยกกันมา บอกแล้วว่าเลี้ยงไม่โกงแต่อยู่ที่ว่าเรามาหากันดีกว่าว่าใครเลี้ยง
ไหนบอกเลี้ยงเออ
กูบอกว่าเลี้ยงกูไม่ได้บอกว่ากูเลี้ยง
กา
กูบอกว่าเลี้ยง
กา
ก็เลี้ยงก็พี่เลี้ยงไง
เรามาหาคนเลี้ยงกันดีกว่าทำไมหน้าไม่สนุกเหมือนตอนไปกินเอาง่ายๆก่อนเลยจะได้ง่ายๆกูยังไม่ได้แปลง
ไม่เห็นอะไรวะ
เอาง่ายๆเลยชัดเจนเลยเรามาลองเช็คราคากันดูก่อนนะคร่าว
เละ
เอาเทียบ
กินน้ำไหมพี่ยันเลี้ยงพี่ยันเลี้ยง
ๆไม่ใช่ชื่อกูไอ้เหี้ยไปหยิบมาเลยเท่าไหร่ก็ได้เลี้ยง
สองขวด
โอ้กินน้อยยังอ่ะน้อง
เดี๋ยวไม่คุ้ม
เออ
เดี๋ยวไม่คุ้ม
เอาวาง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 บนโต๊ะวางบนโต๊ะ
เลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงแน่นอนแต่ว่าใครเลี้ยง มา เฮ้ย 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 เข้ามาแล้วโอ้เข้ามาแล้วไปไหนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณหาว่าตรงเนี้ยราคาเท่าไหร่ แต่ว่าปกตินี่เราอยากอะดรีนาลีนหลั่งเนี่ยเราก็จะไปเล่นเครื่องเล่นใช่ไหมหรือไม่ก็เหม็นเว้ย
เออเป็นปากตัวเองวะ
บางทีคนเราเนี่ยอยากให้อะดรีนาลีนหลั่งก็ต้องไปทำเรื่องตื่นเต้นง่ายๆเลยจะได้ตื่นเต้นกันไปเลยเลี้ยงทั้งหมดจ่ายคนเดียวเงินส่วนตัว
ไปทำงานดีกว่าไปทำงาน
ยังไง
เฮ้ยเวลาที่เราสนุกเราก็สนุกร่วมกันเห็นไหมเอ้าเวลาเล่นแข่งชิงเงิน สามพัน ห้าพัน เออก็ได้เงินกันยิ้มแย้มนี่ไงเรามาลองคำนวณดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่แป๊บซี่ขวดกี่บาทเท่าไหร่เจ๊ เฮ้ยโกงปะเนี่ยข้างนอกขายขวดละสิบบาทปะเนี่ย
ห้าบาท
สิบห้าบาทเอาแป๊บซี่มีขวดนับเลยแหมพอพอให้นับตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะนับกันเลยมือไม้อ่อนเมื่อกี้ตอนหยิบก็ดีวิ่ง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 
สิบห้าขวด
อ่าสิบห้าขวดขวดละสิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้าบาท
ยันมีขวดเท่าไหร่เจ๊ สิบห้าบาทยันมีมีขวดข้างนอกแพงกว่านี้
สิบสอง
ใช่ป่ะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเอ็มร้อย สิบบาทเอ็มร้อยมีกี่ขวด
ใช่
อ่ะสิบสาม
ร้อยสามสิบ
ข้างนอกนี่ขายขวดละสี่สิบกว่าบาทนะ
ไม่ใช่
ร้านไก่
ร้านไก่วะพี่
โอวัลตินโอวัลตินกล่องละ โอวัลตินสิบสองมีกล่องน้ำมั้ง
สี่พี่
โอ้บ้านนี้กินโอวัลตินน้อย
แปดบาท
ชีวิต ชีวิตสิบหกบาทมีขวดไอเดย์ไม่ต้องมองอะไรของเยี่ยเดย์เป็นแต่กาแฟ
สองนะ
ขวดละสิบหก
เก้าสิบสอง
สิบสองโอ้กาแฟนี่เบอร์ดี้กระป๋องอะไรเจ๊
ห้าบาท
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
สองสามสี่ห้าหก
ยี่สิบเจ็ด
บ้านเราเนี่ยมีสวัสดิการน้ำเนื้อที่กินเนี่ยแต่หายประจำวันละขวดสองขวดกระป๋องสองกระป๋องวันนี้ก็เลยหาคนเลี้ยงมาเลยจะได้สนุกมาหาก็ดีกว่าว่าใครจะได้เป็นคนเลี้ยงจับฉลากแล้วชื่อออกดีกว่าไหม เอาป่ะ
คนสุดท้าย
ชื่อออก
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
ใช่
ชื่ออยู่สุดท้ายเสีย
ใช่
นี่มีกี่คนวะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคน
เก้า
แปดคนแปดระยะเนี่ยใช่ใช่พี่ยั
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์ยี่สิบเก้าขวดกูยังไม่ได้เคลียร์เลยแต่ว่าผมเนี่ยเดี๋ยวหาว่าเอาเปรียบพี่ตาพี่ยัตฐานะเป็นเจ้าของเนี่ยก็เลยเออเดี๋ยวผมให้ตัวช่วยไปคนหนึ่งคนนี้นี่ใจบุญสุนทานด้วยพี่คนนี้เขามีแต่ให้เคยได้ยินเพลงนี้ไหม พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้
พรศักดิ์สองแสง ใช่หรอ
พูดไปเรื่อย จะรู้เรื่องไหมเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ต้าใส่ชื่อลงไปด้วย
พูดมาตั้งนาน
จะได้ตื่นเต้นพี่คนนี้นั้นมีแต่
เฮีย กูไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ได้สนุกสนานไม่เห็นมึงอะไรในลีหลังมานานแล้ว
เขามา
ไม่ต้องเสียเวลาไปเอาลังให้หน่อยโหลโหลแล้วเดี๋ยวมาเขียนชื่อทุกคนไปเอาโหลให้หน่อย
เดี๋ยวกูเอาโหลเขียนชื่อเองไม่ใช่กูไปค้นเก็บไม่รู้หรอกอยู่
โอ้ยยี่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 
ตกใจหมดไอ้เฟรม
ครับพี่
แขนสั่นๆเมื่อยแขนเหรอมากูไปถ่ายให้
เออ
ถ่ายเลยแต่ละชื่ออยู่นะ
ชื่อนี้อยู่แล้ว มึงไปทำอะไรได้เลยเพื่อนชื่อนี้อยู่แล้วเดี๋ยวพวกกูดูแลให้
เออ
เออ
คนนี้นั้นมีแต่
เดี๋ยวเรามาหาดีกว่าว่าใครจะเป็นเสี่ยเลี้ยงแต่ว่าก่อนอื่นให้นับของตัวเองก่อนว่าแต่ละคนเอามากี่ขวดเฉพาะของตัวเอง
ผมก่อนน้อยสุดสอง
ของพี่ห้า
อ่าโบจดไว้
สี่ห้าหกเจ็ด
พี่นุชเท่าไหร่
ห้า
สี่เท่าไหร่
สองครับ
ไต่เท่าไหร่
เจ็ดเจ็ด
ของบึ้กสิบครับพี่กองยี่สิบเจ็ด
โอ้โห
เดียยี่สิบเอ็ด ไม่ได้น้อย
พี่โบเท่าไหร่
พี่โบสิบสอง
กูยังไม่ได้หยิบเลย
เอาละ
ขอไปหยิบก่อนได้ไหม
โอ้ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวแบ่งของกล้องเลย
เอาล็อกตู้แล้วล็อกตู้แล้ว
ยอดนะคะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทรายชื่อดูไม้ครบดีดีโอ้ถือว่ากำไรนะเนี่ยได้เข้ามาร่วมสนุกกันเนี่ย โบ กล้องพี่นุชครับเป่าพี่เดย์เดย์น่าใส่ไปตั้งหลายชื่อ มึงหยิบมาหน้าใส่หลายชื่อชิบหายไอ้เหี้ย ไตแล้วพี่คนนี้นั้นมีแต่ให้
พี่ยักษ์ไม่อยากเป็นคนให้บ้างหรอ
เออ
ไม่เป็นไร
ดีเลยดิ
มันจะดูเอาเปรียบคนอื่นเกินไปเพราะชื่อคนเป็นกลางทั้งสองคน รายชื่อคนออกเดี๋ยวผมจะเปิดใบแรกให้พอหลังจากนั้นให้รายชื่อของเขาเนี่ยจับต่อ
ได้ได้
ออกก็คือรอด
ออกคือรอด ใบสุดท้ายนี่เรียบร้อยจ้าโบไอ้เจ๊เขามายืนรอเก็บตังค์เลยนะ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทชื่อคนแรกที่ผมจับขึ้นมาแล้ว
แต่จริงๆกูควรต้องรอดเลย
เอ้ยต้องพูด
พูดเยอะให้จ่ายเลยดีไหม มึงดูตรงนี้กี่ตีนเนี่ยเขาบังคับมึงทำอะไรได้
เอาไว้เพื่อนรัก
จับขึ้นมาเปิดเพื่อเป็นชื่อแรกนะครับหลังจากนั้นก็ให้คนเนี่ย
โคตรลุ้นเลย
อุ้ยอุ้ยมันมีหัวเริ่มต้น
โบได้เลย
เอ้าไม่โทรเปล่าเพื่อน
หัวพี่นุช
อ๋อ
เพราะมันมีหัวขึ้นเลย แล้วก็เป็นพี่นุชครับ
รอด
รอดครับรอดครับ
อ่าให้พี่นุชจับ
พี่นุชเป็นคนจับ
จับชื่อผมออกให้หน่อย
ให้อะไร
จะแบ่งในนี้ให้ก็ไม่ได้เพราะผมไม่ได้หยิบอะไรมาเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
น้องลี
โอ้รอดแล้ว หัวกันมาเนี่ย
กินสองขวด
มาต่อไปผมจับ
กินฟรีบอกเลยกินฟรี ตอนนี้มีสองคนที่กินฟรีแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมไปด้วย
โบ
พี่เด
โอ้โหแป๊บนึงขออนุญาตสัมภาษณ์
โอ้ย
ยี่สิบเอ็ดขวด
จ่ายให้กูด้วย สองจับจับสิจับจับจับ
มึงนี่จับกูออกยี่สิบเอ็ดกระป๋องไอ้เหี้ย
จับกูออกด้วย
ไป
เฮ้ย เบา
ดีใจเว้ย
ต้องดีใจพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้ว
หนึ่งสองแล้วสี่คน เฮ้ยเปล่าน้องรักเชื่อพี่
สี่คนนี้ใครจะเป็นคนออกคนต่อไป
ไป
มือสั่นเลยอ่ะ
ไป
ใครครับ
เอ้ยพี่ตาว่ะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เออ
ก็วางก็นี่ไงก็วางไม่ได้หมด
กลัวกลัว
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
วางเองวางวาง
นี่ไงก็วางนี่ไง
อ่าโอเค
วางไว้เนี่ย
โอ้ยรอดอ่ะจริงๆกูต้องมาดีใจทำไมเนี่ยกูไม่เพิ่งมาด้วยเนี่ยกูก็ไม่ได้หยิบอะไรมาด้วยเลยเนี่ย
ฉันไม่ได้เอาอะไรมาเลย
สามคนเหลือใครบ้างยกมือ
ยกแขนไม่ขึ้นเลยเย้ยกแขนไม่ขึ้นอ่ะ
ไอ้กล้องหยิบมาแล้ว
ใครครับ
อ่ะใบใบคนคนนี้เขาใส่เสื้อยืดสีออกเข้มเข้มครึ้ม
สีทึบเลยนี่ทึบเลยเนี่ย
มีสองคนสองคน
คนคนนี้เขา
ผม
ไม่ใส่แว่น
ไอ้ไต
ไอ้ไต
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทป๋าป๋าอาสายจับ
ในเข้ามืออะไรเนี่ย
ไหน
พี่โบ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หมด
เออมีมีหมดยัง
เอ้ยไม่หมดเนี่ย
ออกไป
สองใบ
อ๋อเหลือสองใบ
ไหนเออใช่มันเหลือสองว่ะ
เดี๋ยวเหลือสองได้ไงวะ
ก็ถูกแล้ว
เอาแล้วจะวางอะไรทำไมเนี่ย
คนคนนี้คือคนที่รอดนะครับ
รอดนะ
คนคนนี้คือคนที่รอด
ชื่ออะไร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 
ชื่อสุดท้ายที่อยู่ในโหลคือคุณต้าครับ พันหนึ่งร้อยห้าบาทเจ๊
เลยเจ๊ไป
ตังค์จ่ายจ่ายไปเลย
เจ๊
พันหนึ่งร้อย
ทุกคนเย้
เมมลงปุ๊บยอดเยอะโบจบไปแล้ว
เมมไปเมมมา
เดี๋ยว
จบหมดแล้ว
ก็อะไร
แล้วไม่ใช่หรอกูว่าชื่อกูถูกจับออกมาแล้วไม่ใช่
ออกอะไรยังไม่ออกเลย
ก่อนรอบไปไหน
ยัง
ไหมเห็นไหม
ไม่เห็นมีใครเห็นอ่ะ
เหตุการณ์ในจมูกอ่ะ
เฮ้ยดูวงจรปิด
ไม่รู้กูไม่รู้ฟันกูยังไม่ได้แปรง
เกี่ยว
อย่าลืมพิมพ์ลงกรุ๊ปนะคะ
ยอดกูโบมี
นี่นี่ไง
พิมพ์พิมพ์ลง
ไม่ เจ๊เจ๊ครับมัน
ถ่ายรูปเลยก็ได้
ผมไม่มันชื่อผมถูกจับออกมาแล้วแล้วมัน
ไม่มีใคร
มันเป็นชื่อผมอีกอ่ะ
ถามพี่ยัตดิพี่ยัตดูแลหรอ
ไม่รู้ค่ะนับตามชื่อสุดท้ายค่ะพิมพ์ลงกรุ๊ปด้วยค่ะ
ชื่อสุดท้าย
สุดท้าย
เอาชื่อสุดท้าย
ห้าบาทพันสอง
กูเอาห้าบาทก็ได้
ไป
กินเลย
เฮ้ยกินเว้ย
กินกินกินเลยกินเลย
เดี๋ยว
กินเลยกินเลย
ชื่อกูออกมาแล้วไม่ใช่เหรอก่อนในไตอ่ะเห็นไหม
ไม่รู้แล้วกูฟินแล้วกูไปอาบแปรงฟันก่อนอาบน้ำแปรงฟันแล้วกูฟินแล้ว
ชื่ออร่อย
เดี๋ยววันหลังหามาเล่นกันดิ
เราไม่มีของกูด้วยในเนี้ยกูไม่ได้หยิบมาด้วยกูมาทีหลังด้วย
อ่ะแบ่งให้มันสักขวดดิ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาจบไปไอ้เนี่ย
นี่ขวดนึงแป๊บซี่ขวดนึงขวดพันสองพันพันร้อยเก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาทไม่เป็นไรกินเลยเต็มที่
เออ
กูไม่ผิด
ไม่เป็นไรพี่บอยยอดมา
นี่ยอดไปเลย
คุณป้า
คุณป้าพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
โอเค
เป๊ปซี่สิบห้า
ใช่
ยันฮีสิบสามเอ็มสิบสามโอวัลตินสี่ซีวิสิบสองกาแฟยี่สิบเจ็ดยอดทั้งหมดนี้นะคะ
ค่ะเรียบร้อยถูกต้องแล้ว
ขอบคุณนะคะที่อุดหนุน
จะอุดหนุนใหม่ครับ
จัดไปจัดไป
พี่คนนี้นั้นมีร้องไห้ เอ่อเอางี้ไหนๆก็เสียตังค์แล้วจะได้เสียตังค์รอบเดียวเดือนนี้มันเป็นเดือนวันเกิดกูพอดีไอ้คิดว่ากินเลี้ยงวันเกิดกูเออวันเกิดกูก็ไม่ต้องจัด
อะไรมันไม่เกี่ยว
อะไรเกิดวันไหน
วันที่เก้า
เออแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
เออ
เจ็ดละวันกันเจ็ดทำอะไรของมึงเนี่ย
สองวันไม่แต่วันที่เก้าเดี๋ยวกูต้องเสียตังค์อยู่นะก็ก็จัดรวมเลยไง
ไม่ได้มันไม่ตรงวันมันที่จะเรียกวันเกิดได้ไง
เออไม่ได้
งั้นเก็บไว้ก่อนเก็บไว้อย่าเพิ่งหยิบ
ไม่ได้อันนี้กูเอามาแล้ว
วันที่เก้า
กินไปแล้ว
กินไปแล้วกินไปแล้ว
ขโมยติดคุกนะ
เออเอาดิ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 
ขโมยมันติดคุกนะ
เอาดิ
ขึ้นศาลแน่
กูทอนไม่ได้ด้วยแต่กูทานได้
ว้ายว้ายตกใจ
เหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยน่าโดน
เลยหยิบมาซะเยอะเลย
พี่ยัดทำไมเงียบๆอ่ะ
กลัวมากูดิ เงียบไว้ก่อนเลย
ถ้าพูดมากเดี๋ยวไปแน่
ไอ้เหี้ยนี่โง่อะไรอ่ะหยิบมาแค่สองขวด
แต่นี่อันนี้โง่กว่า
เออไม่ได้หยิบเออไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบดีกว่าแล้วแล้วนี่ก่อนถ่ายมาวิวผมเนี่ยอุ้ยจ่ายเงินตัวเองจริงๆนะเว้ยมันจะได้มี feel ไม่มีอะไร มาวิวอีกว่าจ่ายจริงนะเว้ยจ่ายของตัวเองเว้ยมันจะได้มี feel การนี่เว้ย
พิมพ์เร็ว
จ่ายเงินตัวเอง
โอเคแป๊บนึง
ปั๊มลายนิ้วมือด้วย
มันพิมพ์ชื่อมึงไงยัด
เฮ้ย
ลงแล้ว ลงลงแล้ว
ไม่
เฮ้ย
ก็ลงเรียบร้อยแล้ว
เด้งเท่าไหร่กู
เฮ้ยเอาเอาเอาที่ชื่อในไลน์นะว่าใครเป็นเจ้าของอ่ะ
อ้าวยัดฝากอะไรวะเนี่ย
อ่าโอเคตามชื่อนะชื่อใครก็ชื่อคนนั้นนะเจ๊
อ๋อพี่ยัดโอเค
ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวกูเลย
ยัดฝาก
เอาก็ตามชื่อ
นี่ยัดฝากนี่พี่ยัดพิมพ์ว่า
ไม่เกี่ยวกับกู
ไม่เกี่ยวกู
อย่าเนียนเลย โอ้